สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Channel G Save 101 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel G Save 101 วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Planetside 2 หรือ Planetside 2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา ทดลองทดสอบปืนนะครับ ที่ซื้อมาใหม่นะครับ ไอตัวนี้เลย อันนี้ผมอยู่ในแมปทดลองนะครับ ตัวนี้นะครับแมปทดลอง เดี๋ยวผมเข้าไปพาไปดูตัวอย่างปืนนะครับ นี่ ปืนกระบอกนี้ผมใช้ ชิปตัวนี้แรกนะครับ ประมาณ 4,000 ชิปนะครับนี่ ปืน NSX แล้วก็ เซนชินเหรอเซนชินเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมทางเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษ เดี๋ยวมาทดลองยิงกันเลยนะครับ ก็ปืนกระบอกนี้มาแรกๆก็จะไม่มีอะไรให้นะครับ มันก็จะมีติดสโคปสำหรับปืนนี้มาให้นะครับ ก็ถือว่ายิงนิ่มมากนะครับโอ้โหดูการเปลี่ยนกระสุนนะครับ อย่างเท่ ถือว่าซื้อมา ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ กับการซื้อมา อันนี้ผมจะใส่สโคป3ไปนะครับ กับ เดี๋ยวเอาแบบสโคปเฉยๆดีกว่า ยิงหัว1เมตร 2 เมตร 3 เมตร ตายนะครับ ผมติดใจชอบตรงเดียวก็คือเสียงปืนนะครับ โอ้โหยังชอบ ถ้าใส่เก็บเสียงล่ะ ใส่เก็บเสียงเข้าไป โอ้โห ยังนิ่งครับ แต่ไม่ค่อยชอบเสียงเท่าไหร่นะครับ แต่มันทำเหมือนมันทำให้ยิงรัวขึ้นนะครับ เหมือนยิงรัวขึ้น ไหน ผมจะลองใส่ ที่จับนะครับ กับ อันนี้สีอ่ะ สีของปืน สีหรือลายเนี่ย อ๋อ ลายปืน ลายปืนผมมีไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะ เดี๋ยวขอคลิกเข้าไปดูในนี้ก่อน
T 黑的 T 黑的。
ผมยังไม่มีลายปืนอ่ะ แต่ว่าสามารถทดสอบได้นะครับ สามารถทดสอบได้ เข้ามาโหมดทดลองนี่เราสามารถลองได้ทุกปืนนะครับ แค่คลิกที่ปืนแล้วก็คลิก ออกนะครับ แล้วก็ได้ปืนกระบอกนั้นมาทดลองเลย เผื่อใครไม่รู้นะครับ เราจะได้ เผื่อใครไม่รู้ว่ามันสามารถทดลองได้นะครับ แบบก่อนเราจะซื้อนะครับ ก่อนเราจะซื้อปืนเลือกซื้อปืนอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถเข้ามาในโหมดนี้มาทดลองได้นะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ที่ผมเลงไว้นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บเหรียญซื้อ เป็นสไนนะกึ่งสไนมั้ง เป็นอะไรที่นิ่งมากครับ นี่นะครับ นิ่งมาก 1 2 ร่วง 1 2 ร่วง 2 เมตรร่วงครับ นิ่งมาก เดี๋ยวนะ โอ้หาปืนตัวเองไม่เจอเลยครับ อยู่ไกลเกิน โอเค อันนี้ผมก็ใส่ครบยัง โอเค ขาดเก็บเสียงนะครับ ผมใส่เก็บเสียงเข้าไป ใส่ที่จับเข้าไปดูสิ จะนิ่งไหม อ๋อ ก็พอได้นะครับ ไม่ถึงกับนิ่งมาก แต่ ก็แจ่มนะครับ เดี๋ยวผมถอดเก็บเสียงออกเหรอ ทำไมเสียงเป็นแบบนี้ ไหนลอง เอาออกแล้วใส่ใหม่สิ โอเค นี่มันต้องเป็นแบบนี้ นิ่งขึ้นหน่อย โอ้โห โดนหัวทุกเม็ด ระยะประมาณ 40 เมตรได้มั้ง ได้หรือเปล่า ประมาณนี้แหละ งั้นเราไปทดสอบในโหมดจริงกันเลยนะครับ โหมดจริง ตอนนี้แมปนี้กำลังเปิดอยู่นะครับ น่าจะเป็น คาดว่าน่าจะเป็นป่าดิบชื้นนะครับ ผมจะฆ่าตัวตายไป แล้วก็เลือกแมปนะครับ ปึ๊บ มาเกิดตรงนี้เลย เอ้า เกิดตรงนี้ได้ด้วยเหรอ ปกติมันต้องเกิดไอ้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะไปตรงนี้ได้ งั้นลงสนามรบเลย ทดลอง เดี๋ยวแป๊บนะครับ จะโหลดช้าหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอ้รู้สึกว่าคนน่าจะเยอะนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองแบบ ไม่ใส่เก็บเสียงก่อนแล้วกัน ดูซิว่า มันจะ ของใครวะเนี่ย ดูซิว่ามันจะ ดีขนาดไหน ยังไม่เจอใครเลยนะครับ อยู่แถบนู้นกันหมดเลย <coughs> ยังไง โอ้โห เหมือนยิงไม่รัวนะครับ จึ๊ดจึ๊ด แม่งั้นเดี๋ยวลองไปทดลองใส่ เก็บเสียงก่อนดีกว่า เสียงปืนเร้าใจมากเลย โอเคเราจะใส่เก็บเสียงนะครับ ผมจะเน้นเฉพาะสิ่งที่ผมว่าผมจำเป็นนะครับไอ้นี่มันแค่ อะไรล่ะแค่ทำให้แสงมันน้อยลงหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะครับผม อันนี้เหมือนมันจะเก็บเสียงนิดหน่อยนะส่วนอันนี้เก็บเสียงยาวเลย สโคปผมเลือกเอา 3.4 นะครับ คูณนะครับ คูณ 3.4 มีสูงสุด ปืนนี้มีสูงสุดสโคป 6 นะครับ จะใช้แทน sniper ได้นะ สำหรับยิงใส่หัวเน้นๆ2นัด3นัด ถ้าเป็น snipe ที่ผมทดลองตอนนั้นก็2นัดนะครับ อันนี้ไม่เหมาะจู่โจมนะครับ เหมาะสำหรับ ยิงซุ่มโจมตีแบบนี้นะครับ ถ้าจะไปบุก ประชันชิดนี่ไม่แนะนำนะครับ เราอาจจะลั่นไกไม่ทันเขาก็ได้ เหมือนได้ยินเสียงล่องหนแถวนี้ นั่นไง ปืนแบบนี้สำหรับเหมาะซุ่มโจมตีมากกว่า ผมว่า แต่ก็ถือว่าแจ่มนะครับ ปืนบอกนี้ ซื้อมาไม่เสียหาย ไม่เสียชิปฟรี โอเค <coughs> มันมีใครอยู่ฝั่งนี้นะ ใช่เปล่าอุ้ยชึบ ระแวงระแวงครับระแวง อ๋อมันอยู่ข้างใต้นี่เหรอ เห็นเรียบๆอุ้ยกลับก่อน ทุบเพื่อนทันไหมเนี่ยโอ้โหไม่น่าทันนะครับ มันดักไว้ก่อน โทษทีเพื่อนนายตายผิดที่ ทันไหม โอเคทันนะครับโอ้โห47พอดี แต่ก็ไม่เกิดนะครับไปเกิดที่ไหนไม่รู้ ปืนกระบอกนี้สงสัยต้องโดนหัวจังๆมั้งถึงจะได้นะครับที่ข้างหัว จะปล่อยให้หลุดรอด ถ้าได้ค่าหัวเมื่อกี้นี้ภารกิจผมจะเสร็จเลยนะครับอันหนึ่ง ยาวไปครับยาวไป เจอค่าหัวแล้ว อย่าเพิ่งโดนใครฆ่าก่อนแล้วกัน โห นิวเคลียร์ครับ ฝั่งเราน่าจะเป็นคนยิง ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ โอ้โหมาเจอไอ้นี่เลยเหรอ นึกว่าโผล่ไปเจอไอ้ข้าหัวนะครับที่ไหนได้มาเจอพี่บิ๊กเอง <coughs> ตอนนี้การยึดจุดเรานำนะครับ2จุด ฝ่ายแดง ของฝ่ายแดงมี1จุดนะครับ ผมต้องการไอ้ค่าหัวมากเลยตอนนี้ <coughs> โอ้ยนิวเคลียร์ ผมหลบก่อนเพื่อน เลือดลดเหรอเดี๋ยวฮิวให้ไม่ต้องกลัว โอเคเรียบร้อย <coughs> โห ยัวเยี้ยกันเลย ทำไมตอนฝึกซ้อมมันแรงจังเลยนะ หรือเป็นเพราะไอ้ตอนมาเล่นจริงมันมีคนใส่ skill อะไรหรือเปล่า มันก็เลยดูถึก โอ้โห เดี๋ยว เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ มันล่องหน
Generator stabilized.
<coughs> ยังไม่เจอตัวที่เราต้องการเลยนะครับ ล่องหน ไม่ค่อยชอบไอ้ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราใช้นี่ชอบนะ ถ้าผมมีนิวเคลียร์ก็น่าจะ ฆ่าได้เยอะเหมือนกันนะ ก็น่าจะฆ่าไอ้ค่าหัวได้ แต่มีรถศัตรูอยู่แถวนี้ เคปืนกระบอกนี้ผมก็ว่าเหมาะสำหรับไอ้ ทุ่มโจมตีมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้โหมดตัวบินเลย เพื่อในการทำภารกิจให้รวดเร็ว โอ้โหรถถัง2กระบอกของฝ่ายสีแดง ไอ้ตัวนี้อันตราย ยิงคนก็แม่น ยิงยานพาหนะก็แม่นนะครับ อ้าวพังแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะไปตลบหลังนะครับ ยังไงรถคนฝั่งศัตรู สงสัยยังไม่เห็นผม หรือเขาอ๋อ มัน น่าจะคนละพวกกันนะครับ น่าจะคนละพวกกัน เรียบร้อย แตกหนึ่ง เราเสียทีโฟไปฟรีๆ1ลูกนะครับเมื่อกี้ ไอ้นี่ ไอ้โดม บาเรียนี่เราสามารถทำลายได้นะครับ เราสามารถทำลายได้นะครับ เอ้ย ไปไหนแล้ว ว่าจะบอกซะหน่อย <coughs> อันนี้ เจอรถไฟสีม่วงนะครับ สีม่วงหรือสีแดงเนี่ย โอเค เจาะไปเพื่อน <coughs> เรียบร้อย เจอหนึ่งคนนะครับ หลบก่อน โอเค ชักปืนมาแล้ว หนึ่งคนอยู่ตรงนี้ ไปไหนละ ผมต้องทายค่าหัวให้ได้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน มาลองอีกสักรอบซิปืนกระบอกนี้ รู้สึก ผมว่าเกิดอะไรบนต้นไม้ อ๋อ มัน สั่งรถมาเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ โอเค เฮ้ย ล่วง ดวงซวย จะเจอไอ้ค่าหัว โอเค ผมเจอค่าหัวแล้ว งั้นเดี๋ยวใช้ตัวบินเลย แล้วก็ ทำการล่อนลงนะครับ อยู่แถวนี้ใช่ไหม ล่อนลงไป ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห แตกหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ค่าหัวไหม ไม่ใช่ค่าหัวนะครับ ไอตัวค่าหัวมันหายไปไหนไม่รู้ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ตัวค่าหัวนี่หา โอ้ย เจอแล้ว แต่เป็นเครื่องบินนะครับ เป็นอะไรที่ไม่สามารถเอื้อมถึงได้ เดี๋ยวนะ ถ้าผมใช้ปืน ไอ้กระบอกที่ซื้อมาใหม่ดูสิ มาทำเป็นซุ่มยิงดู ขึ้นได้ไหมเอ่ย เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ ตายฟรีอีกแล้ว จุดเกิดเหลือแค่ที่เดียวเหรอเนี่ย อ๋อมีสองที่นี่ โอเคไปได้ละ แบบนี้ก็ไม่เร็วนะ <coughs> สงสัยเราต้องเน้นหัวอย่างเดียวแล้ว ไม่โดนหัวเลยครับ มันซื้อฮอไปเรียบร้อยแล้ว ต้องหาเป้านิ่งอ่ะ ตายเกิดใหม่ก่อน โอเคเอาตัวบินนะครับ ยังไม่เจอค่าหัวเลย
Generator destroyed.
<coughs> โอ้นิวเคลียร์อย่างนี้ก็ปิวหมดสิ หัววางซะไกลเลย เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย ไปครับหน่วยสปาย หน่วยบุกเบิก ล่นลงแบบนิ่มๆเฮ้ยหลบก่อน ผมต้องลงไปตรงนี้ โอ้โหวางกับระเบิดไม่ทัน โอเคมีจุดเกิดด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเราเอาปืนซื้อใหม่ไปลอง แบบนี้ซีสิ จะถือว่าผ่ะ อ๋อไม่ใช่สิ เรายึดจุดนี้ได้แล้วเหรอ อ๋อ เรายึดจุดนี้ได้นะครับ ข้างล่างรู้สึกว่าจะเดือดมาก ไม่น่าจะลงไปได้ เครื่องระเบิดไปสิ โอ้โดนเพื่อนแล้วเนี่ย โอ้ถึงว่า เพื่อนเราอยู่เป็นกระจุก เก็บหนึ่งโอ้โห โอ้โหมีแอบอยู่ข้างบนอีกหนึ่งนะ
Orbital strike authorized in your AO. Get clear.
อีกแล้ว โอ้โห ร่ำรวยกันจริง มีกันซื้อจริงเลยไอ้พวกนิวเคลียร์เนี่ย โอ้โห
Generator repaired.
โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย